กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดร.โรจน์ผมนายอังคาร สุขเสน รหัสพระอริยะ 66-03-89 คุณครูผู้ฝึกสอนครูเอื้อมขวัญครูกลี ผมฝึกหัดจับภาพพระองค์ หลวงพ่อฤๅษี แรกๆผมก็กดดันครับเพราะผมต้องทำงานไปด้วย และก็ ฝึกหัดจับภาพพระ ยิ่งตอนเย็นกลับมาคุณครูก็จะถามว่าส่งการบ้านด้วย ช่วงแรกๆผมกดดันมากครับ แต่ว่าพอผ่านไปสักพัก ผมคอยปรึกษาคุณครูคุณครูก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีทั้งสองท่านครับ ว่าการฝึกหัดจับภาพ องค์หลวงพ่อต้อง ทำด้วย ใจ สบายๆ จะชัดเจน และก็ขอให้นึกถึง องค์หลวงพ่อ ตลอดเวลา ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ครูผู้ฝึกสอน และก็องค์หลวงพ่อ และก็ทุกๆท่านด้วยครับ